คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับปัดรทสช.ดิวขอเก้าอี้พลังงานสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพูดกับผมชัดเจนว่าไม่ต้องการเป็นรัฐมนตรีต่อตอนนี้อยากเกษียณเพื่อช่วยงานคนรุ่นใหม่ของพรรครทสช.ครับมาดูกันที่รทสช.นะครับเป็นอีกพรรคหนึ่งที่ตั้งอกตั้งใจตั้งมั่นและพูดคุยกับเพื่อไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและในวินาทีนี้เสาร์อาทิตย์ผ่านไปสัปดาห์หน้าก็คงได้โหวตเห็นการผสมพันธุ์ระหว่างเสียงในพรรครทสช.ที่บอกว่าเอาลุงและเสียงจากพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าเอาประชาชนนะครับทีนี้มันจะอยู่กันยังไงล่ะครับแต่ว่าในส่วนของรทสช.เขาไม่เสียหายอะไรนี่ครับเพราะว่าเขาสามารถคุยกับคนของเขาและเสียงของเขาได้อยู่แล้วนะครับติดตามคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับปัดรทสช.ดิวขอเก้าอี้พลังงานก่อนหน้านั้นมีข่าวออกมาว่าดิวกันไม่ลงตัวแล้วก็เลยไม่คุยกันตอนหลังเนี่ยก็มาดิวกันใหม่ก็สักเมื่อวานนี้แหละครับมาดิวกันใหม่แล้วก็ปัดเรื่องนี้บอกว่าไม่ได้ดิวกันเรื่องกระทรวงพลังงานนะครับคนที่ถูกมองและเล็งก็คืออดีตรัฐมนตรีนะครับและเผยคุณสุนัขพัฒนพงษ์เนี่ยอยากเกษียณช่วยงานคนรุ่นใหม่มากกว่านะครับแต่จริงๆก็นี่ก็คือมือวางกระทรวงพลังงานของเขาอยู่แล้ว 18 สิงหาคมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งในรายการคุยนอกจอของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาถึงประเด็นการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยที่มีกระแสข่าวว่าพรรครทสช.ดิวขอกระทรวงพลังงานคุณเอกนัฏบอกว่าไม่จริงไม่เคยขอแล้วรู้ได้ยังไงว่าพรรครทสช.อยากได้พลังงานซึ่งนายสรยุทธถามว่าที่หลายคนตั้งคำถามว่าอยากได้กระทรวงพลังงานเพราะคนในพรรค ก็มีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาไงเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอยู่นายเอกนัฏกล่าวว่าสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพูดกับผมชัดเจนว่าไม่ต้องการเป็นรัฐมนตรีต่อตอนนี้อยากเกษียณเพื่อช่วยงานคนรุ่นใหม่ของพรรครทสช.ครับถ้าเกิดออกมาแล้วได้กระทรวงพลังงานจะเป็นอย่างไรล่ะนายเอกนัฏกล่าวว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับอำนาจการต่อรองเราไม่ค่อยมีเพราะว่ามีแค่36เสียงแต่วันนี้มันเป็นเรื่องของการส่งสัญญาณว่าประเทศเนี่ยเขาขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะครับ มันเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศควรก้าวข้ามความขัดแย้งเดินไปข้างหน้าแก้ปัญหาให้ประชาชนถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวสมการใหม่เกิดขึ้นครับ ถ้าต้องไปเป็นพรรคเล็กกว่านี้ การเมืองเราอาจจะเข้าสู่วงจรปัญหาเหมือนในอดีตเราต้องถอยคนละก้าวเอาเรื่องส่วนตัวเก็บไว้มาทำเพื่อส่วนรวมก่อน สรุปแล้วปฏิวัติไปรัฐประหารไปยึดอำนาจไป ก็ได้การผสมพันธุ์ระหว่างเพื่อไทยเพื่อไทยก็ไม่หนีหายตายไปไหน แล้วก็ลุงก็ไม่ได้หนีหายตายไปไหนหลังจากที่สถาปนาอำนาจตัวเองด้วยวิธีการต่างๆกระบวนการทางกฎหมายขึ้นมาได้พปชร.และรทสช.วันนี้ก็ร่วมมาถอยคนละก้าวเพื่อผสมพันธุ์ทางการเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580